ทุกคนครับ มนุษย์เนี่ยส่วนใหญ่สละสุขภาพเพื่อหาเงิน แล้วก็สละเงินเพื่อฟื้นฟูสุขภาพ จะดีไหมวันนี้ถ้าเกิดว่าเรากินอาหารให้เป็นยาดีกว่ากินยาให้เป็นอาหารครับ ครับ สวัสดีนะครับทุกคนผมก้าวอัครเดชจันงามนะครับนะต้องขอขอบพระคุณนะครับคนที่เปิดโอกาสทางธุรกิจนะครับก็คือคุณวิชยาภูธนโรจน์ศิรินะครับหรือคุณนัตตี้นั่นเองนะครับวันนี้นะครับก้าวจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับนะในเรื่องของการ แชร์สินค้านะครับ ที่ก้าวรู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยจริงๆว่าประทับใจทุกตัวเลยทีเดียวนะครับของบริษัท เอ โฟร์ เอส เนี่ยแต่ว่า วันนี้อยากจะแบ่งปันนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า DTX ครับนะทุกคนครับทุกคนเนี่ยเคยเคยขับถ่ายเป็นเรื่องปกติถูกไหมครับบางคนเนี่ยเวลาไปถามนะครับเรื่องการขับถ่ายเนี่ยนะฮะก็บอกถ่ายทุกวันถ่ายปกติเคยสังเกตไหมครับเวลาที่เราไปกินหมูกระทะเนี่ยหรือเราไปกินเนื้อกินอะไรบ่อยๆเนี่ยเราถ่ายปกติจริงครับแต่เวลาเช้าขึ้นมาเนี่ยเราถ่ายเนี่ยหรืออาจจะเป็นช่วงบ่ายๆหรืออาจจะเป็นช่วงเย็นๆก็ได้นะแต่เราจะถ่าย แข็งบ้างถ่ายหนืดบ้างถ่ายเหนียวบ้างถ่าย มันมันถ่ายปกติแหละทุกวันแต่มันไม่ปกติตรงที่ อาการของอุจจาระที่เราออกมาเนี่ยมันไม่ปกติครับก้าวเองก็เป็นคนหนึ่งครับที่เป็นแบบนั้นเพราะเราก็คิดว่าเราเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เราถ่ายอยู่ทุกวันแต่การถ่ายของเราอะครับมันไม่ปกติคือมันไม่ได้นิ่มมันมันถ่ายแล้วบางครั้งเราก็รู้สึกว่ามันอึดอัดถ่ายแล้วมันไม่สุดถ่ายแล้วมันมันมันยังมีปัญหาอยู่บางครั้งเราก็รู้สึกว่าตัวเราเนี่ยมันเหนอะหนะนะครับ อาการพวกนี้นะครับก็คือเกิดจากการที่ร่างกายเราสะสมสารพิษ ไว้ในระดับหนึ่งในอุจจาระของเรานั่นเองนะครับนะก้าวก็ได้เอา DTX เนี่ยแหละครับนะหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของ DTX เนี่ยนะฮะว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะฮะพรีไบโอติกนะครับนะที่ช่วยในการเพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้นะฮะแล้วก็รวบรวมเอาสารพิษในร่างกายนะฮะโดยเฉพาะในลำไส้ออกมาซึ่งเปรียบเสมือนกับสมองที่สองของเรานะครับอ่ะเอามาล้างลำไส้ของเรานะที่สำคัญมันไม่ใช่แค่ล้างลำไส้นะแต่มันเป็นการขับล้างสารพิษที่อยู่ในตับของเราด้วยโอ้โหมันมันมันสุดยอดมากเลยนะฮะแบบกับกับการที่เราแค่กินผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่มันนอกจากการล้างลำไส้แล้วเนี่ยที่ที่เราไม่สามารถเอามือเข้าไปล้วงข้างในได้เนี่ยนะแต่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับช่วยในการขัดล้างลำไส้เปรียบเสมือนเอาฝอยขัดหม้อไปขัดลำไส้เราเลยทีเดียวนะครับ แล้วมันทำให้เราถ่ายคล่องถ่ายลื่นขึ้นนะก้าวเองนะครับนะ ตอนแรกที่คิดว่ามันไม่มีปัญหามันก็เริ่มมีปัญหาขึ้นเรื่อยๆพอเราทาน DTX เข้าไปครับนะเพียงแค่ซองเดียวเท่านั้นนะครับกลางคืนเนี่ยนะเราทานกลางคืนนะผ่านไปประมาณอของก้าวเนี่ยจะปกติมันจะ หกถึงแปด ชั่วโมงได้ของก้าวเนี่ยไปประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับนะก็รู้สึกว่ามันอยากระบายอยากถ่ายออกมานะแล้วการถ่ายออกมาเนี่ยนะครับนะมันถ่ายออกมาแบบ มันโล่งเลยอะนะฮะมันมันมันไหลปื๊ดไหลปื๊ดนะถ้าทุกคนเคยถ่ายแบบ แบบแบบสะดวกสบายนะถ่ายไหลคล่องไหลปื๊ดไหลปื๊ดเอ้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันดีอะมันมันมันโอเคมันโล่งมันสบายท้องของเรานะครับเนี่ยคือสิ่งที่ก้าวรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันใช้ได้นะมันมันดีมากๆเลยและหลังจากที่ เราถ่ายออกไปเนี่ยเรากินนะเรากินเออก็กินทุกวันเลยต่อเนื่องนะครับเรากินต่อเนื่องมันก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยผิวเราดีขึ้นนะครับมันลื่นขึ้นนะครับเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเออมันนอกเหนือจากที่ ที่เราเนี่ยนะมีสุขภาพที่ดีในเรื่องของระบบขับถ่ายที่ดีขึ้นแล้วยังมีเรื่องของผิวพรรณด้วยนะครับและนอกจากนี้นะครับเอ่อคนข้างเคียงนะคนในบ้านของก้าวเนี่ยนะซึ่งเป็นเด็กตัวน้อยนะลูกเองนะก็มีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายเด็กๆอะครับ เพื่อนๆนะที่บ้านนะครับนะมีเด็กไหมครับที่เขามีปัญหาเรื่องท้องผูกอะบางคนเด็กอะแล้วเขาไม่สามารถบอกได้แต่ยังดีนะสำหรับผมเนี่ยคือเขาพูดได้ว่าเออเขาอึดอัดเขาแน่นเขาถ่ายไม่ออกเขาเนี่ยเราก็เอาให้เขากินครับ เอาให้กินแต่เราไม่ได้ให้กินทั้งซองนะครับเราเอาผสมไปประมาณครึ่งซองเท่านั้นเองผสมน้ำเช็ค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 นะครึ่งซองแล้วเราก็ให้เขาดื่มนะครับนะ ช่วงช่วงตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับนะก็กลางคืนช่วงเช้าหัวรุ่งเขาก็ถ่ายออกมาเป็นปกติมันทำให้เขารู้สึกมันโล่งมันโปร่งสบายจากท้องที่ป่องๆจากเด็กที่งองแงงองแงทุกอย่างมันก็ดีขึ้น DTX ครับเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนว่าควรรับประทานเป็นอย่างยิ่งเพราะว่านะฮะการที่เราทานอาหารเสริมอะไรก็ตามนะฮะแล้วมันไม่ค่อยเห็นผลไม่ค่อยรู้สึกว่าเอ้ยมันกินไปแล้วมันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพมันไม่ใช่ไม่ดีนะมันดีแหละแต่มันเห็นผลช้าหรือมันไม่ค่อยเห็นผลบอกเลยครับว่าลำไส้มีปัญหาแน่นอนครับวันนี้เอา DTX ไปช่วยในการขัดเอา DTX ไปช่วยในการล้างเอา DTX ไปช่วยในการเสริมทำให้สารพิษที่อยู่ในร่างกายเราค่อยๆหดหายและถดถอยลงไปเพราะทุกวันนี้ครับ เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงสารพิษในทุกวันนี้ได้นะสารพิษมันมาจากไหนบ้างมาจากอาหารจากน้ำจากอากาศนะฮะมันมาเต็มไปหมดเลยนะครับอาหารเราเราทำเองไหมล่ะถ้าเราทำเองเราปลูกพืชผักเองไหมนะฮะเราเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เองไหมเราก็คงไม่ใช่แบบนั้นนะครับบางคนนี่กินอาหารนอกบ้านเป็นประจำทุกวันมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วครับนะเพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นทุกวันดังนั้นวันนี้ DTX เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่ดีเลยทีเดียวนะครับที่จะทำให้คุณนะลดสารพิษในร่างกายนะครับแล้วก็ทำให้ระบบภายในร่างกายของเราดีขึ้นนะฮะต้องขอขอบพระคุณนะครับบริษัท เอ โฟร์ เอส เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับที่สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มาให้นะฮะก้าวรู้สึกว่ามีความสุขมากๆทั้งตัวก้าวเองและก็ครอบครัวนั่นเองครับนะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียว My name is อัครเดชจันงาม I am เอ โฟร์ เอส ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ